การผลิตแผ่นโคโคบอร์ด แผนกเตรียมวัสดุ แผนกเตรียมวัสดุจะสับฟางข้าวล่วงหน้าเตรียมรอไว้ และให้เพียงพอต่อการผลิตในแต่ละวัน โดยการนำฟางข้าวเข้าเครื่องสับฟาง และชั่งน้ำหนักให้ได้กระสอบละ สาม กิโลกรัม แผนกผสมกาว เจ้าหน้าที่แผนกผสมกาว จะนำฟางข้าวใส่ถังผสม รอบละ สิบสอง กระสอบ แล้วเตรียมชั่งน้ำหนักกาว เพื่อบรรจุลงในถังกาว การผสมกาวนี้ควบคุมด้วยแรงดันลม การผสมกาวแต่ละรอบใช้เวลา สองถึงสาม นาที เจ้าหน้าที่โกยฟางด้านล่าง ทำความสะอาดบริเวณรอบนอกถังกาว ให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนเปิดถังผสมเพื่อโกยฟางออก แผนกอัดร้อน เจ้าหน้าที่แผนกอัดร้อน ต้องทำความสะอาดพื้นที่งาน และเพลทให้สะอาด แล้วทาด้วยแว็กซ์ทุกวัน ทั้งเช้า กลางวัน และหลังเลิกงาน แล้วจึงเทฟางข้าวที่ผสมกาวแล้ว ลงเพลทอัดร้อน ตามอัตราส่วนที่ถูกต้องของความหนาไม้ที่ต้องการผลิตในวันดังกล่าว ดันเข้าพื้นที่เตรียมนำเข้าเครื่องอัดร้อน เมื่อเพลทถูกนำเข้าเครื่องอัดร้อนครบทั้งสามชั้นแล้ว ควบคุมแท่นอัดร้อน ให้อัดแผ่นไม้ ด้วยแรงดันและเวลาที่เหมาะสม และแกะไม้ออกจากเพลท รอพักไว้ แผนกเลื่อยไม้ แผ่นไม้อัดฟางข้าวที่ออกจากเครื่องอัดร้อน จะมีขอบไม้ที่ลุ่ยไม่เรียบร้อย จึงต้องทำการตัดขอบไม้ให้เสมอกัน ให้ได้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร หรือ สี่คูณสี่ ฟุต